สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับแล้ววันนี้ครับพี่ตีต้องบอกเลยว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของ2ล้อรีวิวนะครับและที่สำคัญวันนี้พี่ตีมีรถจะมารีวิวครับซึ่งคันนี้ก็คือเจ้า Kawasaki Z800 นะครับปี 2014 นะครับรถคันนี้ครับเป็นรถใช้มือเดียวนะครับสีเดิมทั้งคันเลยสภาพโดยรวมถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับแล้วก็ได้ท่อแต่งจาก SC Project นะครับเป็นของแท้เบิกศูนย์มาด้วยนะครับรถคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเลขไมล์เนี่ยพี่วิ่งมาต้องบอกว่ากี่หมื่นเนี่ยก็ได้พี่ตีเขาดูก่อน โอ้เลขไมล์วิ่งมาหมื่นกว่าโลเองครับ มาเพื่อนๆครับมาชมกันดีกว่าว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่มาหมื่นเท่าไหร่มาชมกันเลย หมื่นกว่ากิโลอ่ะเพื่อนๆเลยครับ 14,553 กิโลเมตรครับทุกคนโอ้โหเป็นไงบ้างสภาพสวยใสจริงๆนะครับเห็นไหมฮะนี่กุญแจนี่ครบ2ดอกดูกุญแจสำรองนะครับจะไม่เคยถูกใช้เลยอ่ะเห็นไหมครับนี่กระจกไปแฮนด์แต่งทรง CRG นะครับปลอกแฮนด์แต่ง rizoma นะครับนี่แล้วก็มี นี่ครับก้านคลัตช์แต่งจาก rizoma นะครับสามารถปรับระดับได้นะครับประกับไฟฟ้าเดิมๆนะครับเห็นไหมฮะตัวหนังสือไม่มีเลือนรางเลยนะครับแล้วก็คันนี้เป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับตุ๊กตาแฮนด์สวยมากไม่มีรอยนะครับนี่ไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ ปั๊มเบรกบนเดิมสวยนะครับมือเบรกแต่งนะครับจาก rizoma นะครับนี่ฮะปรับระดับได้ครับแล้วก็ปลอกแฮนด์ rizoma นะฮะรถคันนี้ครับเป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับเห็นไหมครับสติ๊กเกอร์ warning ยังอยู่ครบนะครับนี่ฮะแล้วก็นี่มีการ์ดกันถังด้านข้างจาก rizoma แท้ด้วยนะครับเบาะนั่งเดิมๆนะครับมีโลโก้ตัว Z อยู่ยังไม่เคยปาดนะฮะส่วนเบาะด้านท้ายนะครับเบาะซ้อนก็เป็นเบาะหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูเลยนะครับเพื่อนๆครับครับมาไล่มาที่ด้านหน้ากันครับมาเลย ในส่วนของด้านหน้าครับนี่เสริมความหล่อนะครับให้กับรถคันนี้เป็นอย่างมากนี่คือชิวหน้าแต่งจาก Motive นะครับโคมไฟหน้านะครับเดิมๆใสๆนะครับเพื่อนๆดูเลย เห็นไหมครับไม่มีรอยหินเลยนะครับไฟเลี้ยวคู่หน้าเดิมนะครับ นี่ครับยางหน้าหลังครับจาก Pirelli นะครับ Rosso 2นะฮะแล้วก็จานเบรกด้านหน้านะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นแค่รอยเพียงเล็กน้อยครับแทบไม่มีร่องเลยนะครับแล้วก็มีการล้มแต่งนะครับล้อหน้าจาก Rizoma เช่นเดียวกัน นะครับกระบอกนี่ฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยคาลิปเปอร์ด้านหน้าไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับนี่ครับ หม้อน้ำแต่งนะครับนี่ครับกาบหม้อน้ำแต่งนะครับแล้วก็คอท่อด้านหน้าสวยหน้าเครื่องแห้งสนิทไม่มีหยดเยิ้มเลยนะครับ มาในส่วนของกันลมด้านข้างครับจาก Rizoma แท้นะครับกันลมด้านข้างเห็นไหมครับโอ้โหไล่มาที่แข้งเครื่องฝั่งขวานะครับไม่มีรอยล้มแปะเลยนะครับ และที่สำคัญครับรถคันนี้ครับมาพร้อมกับท่อแต่งนะครับจาก SC Project นะครับเป็นของแท้นะครับแบบ slip on ปลายท่อเป็นคาร์บอนแท้นะฮะเบิกศูนย์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน เอ๊เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆโอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาสวยนะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เลยนะครับจานเบรกด้านหลังนะครับเต็มๆเลยเห็นไหมครับ เป็นแค่รอยจริงๆนะครับโอ้โหเป็นไงบ้าง ในส่วนของด้านท้ายครับ อันนี้เป็นท้ายสั้นแต่งนะครับสามารถพับเก็บได้นะครับ บั้นท้ายยังเดิมสวยอยู่นะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะคันนี้ศูนย์ตรงแน่นอนครับรถไม่เคยล้มไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับมาส่วนของฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ คันนี้ยังเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับเห็นไหมครับนี่สวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมสวยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีรอยนะครับ ในส่วนของตัวแข้งเครื่องฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยล้มแปะนะครับเห็นไหมฮะ นี่ กันล้มฝั่งซ้ายนะครับจาก Rizoma ก็ไม่มีรอยนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆเลยนะครับ นี่ครับไม่มีรั่วซึมนะครับจานเบรกด้านหน้าเต็มๆนะครับ เห็นไหมครับสัมผัสกับด้าน ขวาเลยนะครับ เป็นไงบ้างเพื่อนๆรถคันนี้สวยใสจริงๆนะฮะ รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยสภาพนี้นะครับต้องบอกว่า 85% นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับตัวรถนะครับของแต่งนะครับราคาเงินดาวเงินผ่อนก็อยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ Z800 สีส้มดำสภาพเดิมๆสวยๆรถใช้มือเดียวเลขไมล์แท้แบบว่าแท้จริงๆนะฮะไม่ได้กรอไมล์นะครับมาที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5เลยครับร้านพี่ตีต้องบอกว่ารับแลกเทิร์นรับจัดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นแล้วก็มีบริการขนส่งทั่วประเทศด้วยนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์มาคุยกันนะครับสุดท้ายนี้ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับพี่ตีขอฝากทุกท่านเลยนะครับเข้าไปกดติดตามนะครับฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ